Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation.
ครับคิดว่าหลายท่านได้ ดูคลิป ที่ลงไป 27 คลิปนะครับ ในนั้นได้พูดถึงเรื่อง พระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์คืออะไร แล้วก็พูดถึงเรื่อง การบังเกิดใหม่ คิดว่า พี่น้องที่ได้ดูไปแล้วคง ชัดเจนเรื่องการบังเกิดใหม่ เพราะได้พูดละเอียดนะถึง 27 คลิป ด้วยกัน ก็สามารถที่จะ ทบทวนได้นะครับไปดูทบทวนย้อนหลังได้ เมื่อบังเกิดใหม่แล้ว การดำเนินชีวิต หลังจากการบังเกิดใหม่ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญ มากๆนะครับ ถ้าเรามาดูใน เปโตรนะครับ1เปโตร บทที่2ข้อที่2นะครับ ได้พูดไว้ว่า เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนม ฝ่ายวิญญาณ ที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ในเมื่อพวกท่าน ได้ชิมแล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงดีเลิศ ได้ชิมหมายว่าเราได้ดูได้อ่านได้พิจารณาพระคัมภีร์มาแล้ว เรารู้ว่าพระเจ้าทรง ดีเลิศ ถ้าเราย้อนไป นะครับย้อนไปดูใน ติตัสนะครับ ติตัสบทที่3นะครับบทที่3ข้อที่5เราจะทบทวนนะครับอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตา ของพระองค์ โดยผ่านการชำระ ให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การบังเกิดใหม่ไม่ใช่การกระทำของเราเอง ในนี้บอกชัดเจนนะครับว่าการบังเกิดใหม่นั้นเป็นพระคุณ ของพระเจ้า พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนกางเขน หลั่งโลหิตออกมาชำระบาปให้บริสุทธิ์ ให้บังเกิดใหม่ ชำระให้บริสุทธิ์ให้บังเกิดใหม่ ถ้าบังเกิดเก่าบังเกิดจากเนื้อหนังก็บังเกิดในบาป ก็ยังอยู่ใต้มาร ฉะนั้นการบังเกิดใหม่แล้วการสร้างขึ้นใหม่โดยพระวิญญาณนั้น สำคัญนะครับการสร้างขึ้นใหม่ตามพระวิญญาณนั้นสำคัญ เราจะมาดู ในกาลาเตียนะครับในกาลาเตีย บทที่4นะครับบทที่4ข้อที่6นะกาลาเตียบทที่4ข้อที่6บอกว่า และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณ แห่งพระบุตรของพระองค์ เข้ามาในใจของเรา ร้องว่าอับบา พ่อ ในนี้บอกว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่ เป็นคนชอบธรรมเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ก็ลองเรียกว่าพระเจ้าว่า บิดาหรือพ่อ อย่างถูกต้อง ทีนี้เราก็เป็นบุตรของพระเจ้านะครับเป็นบุตรของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่8ก็ได้พูดไว้อย่างละเอียดนะครับในบทที่8ข้อ14ถึง17นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับ เราจะดูไป พร้อมๆกัน ในโรมบทที่8ข้อที่14ถึงข้อที่17นะครับได้บอกไว้ว่า อ่านตั้งแต่ข้อ13นะครับอ่านตั้งแต่ข้อ13ไป เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วตามเนื้อหนังคือตามบาปนะครับ ท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณ ท่านทำลายกิจการของร่างกาย ท่านก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้น จะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาส ซึ่งทำให้ตกในความกลัว แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณนั้น เราจึงร้องเรียก พระเจ้าว่าอับบา หรือพ่อ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย เมื่อบังเกิดใหม่แล้วเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนะครับ ใน1โครินธ์นะครับ1โครินธ์ บทที่ 6นะครับ1โครินธ์บทที่6นะเราจะดูด้วยกัน เมื่อเราบังเกิดใหม่ พระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จเข้ามาในเรา เราก็ร้องเรียกว่าพระเจ้าว่า พ่อนะบิดา ใน1โครินธ์บทที่6ข้อ19ถึงข้อ20นะครับได้บอกไว้ว่า ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของพวกท่าน เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่านผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะว่า พระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในเรา ร่างกายของเราก็เป็นวิหารของพระเจ้าขณะนี้พระวิญญาณของพระเจ้าก็จะอยู่ในเรา ให้เรามาดูใน พระคัมภีร์ในกาลาเตียนะครับในกาลาเตียเช่นเดียวกันนะครับเราจะมาดูที่กาลาเตีย ในกาลาเตียบทที่6ครับกาลาเตียบทที่6ในบทที่6ข้อที่15นะครับบทที่6ข้อที่15บอกว่า เพราะว่า จะเข้าสุนัตหรือไม่นั้นไม่สำคัญอะไร แต่การที่ถูกสร้างใหม่นั้นสำคัญ การเข้าสุนัตนั้นเล็งถึงการรักษาบัญญัติ ในนี้บอกว่าการรักษาบัญญัติหรือไม่รักษาบัญญัตินั้นไม่สำคัญแต่การถูกสร้างใหม่ โดยพระวิญญาณนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในโคโลสีนะครับโคโลสี ในโคโลสีบทที่3นะครับโคโลสีบทที่3ข้อที่10บอกว่า และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายา ของพระองค์ ผู้ทรงสร้าง เพื่อให้รู้จัก พระเจ้า ทำไมจะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ ถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบพระฉายของพระเจ้า เมื่อเริ่มแรกเราคงจำได้นะครับเมื่อเราอ่านในหนังสือ ปฐมกาลบทที่1ข้อที่26ถึง27ว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ ตามพระฉายาของพระเจ้ามนุษย์หมายถึงอาดัมเอวา เหมือนพระเจ้าในด้านคุณธรรมจริยธรรม พระเจ้าสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียวมอบเกียรติอำนาจศักดิ์ศรีในการครอบครองโลกนี้ให้กับเขา แต่เมื่อเขาเชื่อฟังมาร เขาก็เป็นลูกของมารเป็นคนบาป ตามฉายาตามอย่างของมารไม่ใช่ตามอย่างของพระเจ้า เมื่ออาดามเอวาเป็นคนบาปตามแบบของมาร มาจากมาร ในปฐมกาลบทที่5ข้อ1ถึงข้อ3ได้บอกว่าในข้อ3เน้นว่า ต่อมาอาดามมีลูกคนหนึ่งตามอย่าง ของเขา ชื่อเศษ นั้นลูกที่เกิดมาจากอาดาม ก็ตามแบบของอาดามคือตามแบบที่บาปบาปไม่ใช่ฉายาของพระเจ้าบาปไม่ได้มาจากพระเจ้าบาปมาจากมาร นั่นในสดุดีบทที่51ข้อ5บอกว่านะบอกว่าอะไร บอกว่าทุกคน บาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา มารดาข้าพระองค์ตั้งครรภ์มาในบาป นั้นบาปมาทางสายเลือดทุกคนเกิดมาในบาป อันนี้พระคัมภีร์พูดไว้เช่นนั้นนะครับ ดังนั้น ในโคโลสีบทที่3ข้อ10จึงบอกว่า เมื่อมนุษย์บังเกิดใหม่แล้ว เขาจะถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบฉายาของพระเจ้า ถ้าเขาเป็นแบบของพระเจ้าถ้าเขาเป็นฉายาของพระเจ้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ อาดัมเอวาถูกสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าเมื่อ เขาทำบาปตามมาร เขาก็เสื่อมจากพระฉายาของพระเจ้าเสื่อมพระสิริจากพระสิริของพระเจ้า ใช่ไหมคงจำได้ในโรมบทที่3ข้อ23เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อบังเกิดใหม่จะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบของพระเจ้าตามพระฉายาของพระเจ้าเพื่อจะให้รู้จักพระเจ้าในโคโลสีบทที่3ข้อ10บอกอย่างนั้นนะครับ ในโรมบทที่8นะครับโรมบทที่8ในโรมบทที่8ข้อที่29นะครับโรมบทที่8ข้อ29บอกว่า เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อน ให้เป็น ตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้น จะได้เป็นบุตรหัวปี ท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก พระเจ้ากำหนดไว้แล้ว กำหนดไว้เมื่อคนหนึ่งบังเกิดใหม่แล้วเขาจะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ให้เป็นไปตามพระฉายาของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกชัดเจน นะครับ ถ้าเราดูในโครินธ์นะครับใน2โครินธ์2โครินธ์บทที่3 2โครินธ์บทที่3นะครับข้อ18บอกไว้ว่า แต่เราทุกคน ไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจาก องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นพระวิญญาณ เห็นไหมในข้อนี้ก็บอกว่าต่อไปไม่ต้องมีผ้าคลุมหน้าแล้ว เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน ม่านถูกฉีกออก นะ นั้นทุกคนก็ จะได้รับศักดิ์ศรีคืนมา ในนี้บอกว่าเป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีตามลำดับ ซึ่ง เรื่องนี้กล่าวไว้ในสดุดีบทที่8ข้อ4ถึงข้อ7เราได้อ่านกันมาหลายรอบแล้วนะครับ การถูกสร้างขึ้นใหม่ เพื่ออะไร ทำไมต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ ในโคโลสีนะครับเรามาดูใน โคโลสี ในหนังสือโคโลสี บทที่1นะครับบทที่1บทที่1ข้อ9ถึง13นะครับบทที่1ข้อ9ถึง13ที่เราถูกสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นเพื่ออะไร ในข้อ9ถึงข้อ13นะครับได้บอกไว้ว่า เพราะเหตุนี้ นับตั้งแต่วันนี้เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้ เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ โดยสัพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ พระประสงค์คือให้เข้าใจฝ่ายวิญญาณ เพื่อ พวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะเป็น ที่ชอบ พระทัยของพระองค์ทุกประการ คือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่าง และเจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า ให้พวกท่านมีกำลังด้วยฤทธานุภาพ ทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทน และมีความ อดทนในทุกสิ่ง พร้อมทั้งมีความยินดี และให้ท่านขอบพระคุณพระบิดา ผู้ทรงทำให้พวกท่าน สามารถมีส่วนในมรดก ของธรรมิกชนในความสว่าง พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด อำนาจของความมืดก็คืออำนาจของปีศาจของมาร และทรงย้ายเราเข้าไปไว้ในอาณาจักร ของพระบุตรที่รักของพระองค์ ในพระบุตรนั้น เราได้รับการไถ่ คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งมวลทั้งสิ้น นี่เป็นพระคุณพระเจ้าที่เราทำเองไม่ได้ พระเจ้าได้ให้พระเยซูคริสต์นะครับ ลงมาสิ้นพระชนม์บนกางเขน ตายไถ่บาปยกบาปให้กับเรา ในบทที่2ครับในโคโลสีเช่นเดียวกันบทที่2ข้อ2ข้อ3นะครับข้อ2ถึงข้อ3บอกไว้ว่า เพื่อว่าพวกเขาจะได้รับการหนุนใจ และผูกพันกันในความรัก ซึ่งจะทำให้เขาเปี่ยมด้วยความมั่นใจอย่างบริบูรณ์ ในด้านความเข้าใจ และทำให้พวกเขารู้ความล้ำลึก ของพระเจ้า คือพระคริสต์ ซึ่งคลังปัญญา และความรู้ทุกอย่างซ่อนอยู่ในพระองค์ ที่ใน โคโลสีนะครับบทที่2ข้อ2ข้อ3ก็บอกนะครับถึงพระประสงค์ ที่เราต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ เพื่อเราจะ ได้รับการหนุนใจมีความผูกพันมีความรักกันเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจอย่างบริบูรณ์ มีความเข้าใจ และให้เรา รู้ความล้ำลึกของพระเจ้า ทั้งหมดเพื่อจะกระทำการดีเพื่อพระเจ้า ซึ่งในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ละเอียด นี่เราจะต้อง หิวกระหายพระคัมภีร์เหมือนกับเด็ก หิวกระหายน้ำนม ในเปโตรบทที่2ข้อ2เมื่อบังเกิดใหม่แล้วเราจะหิว น้ำนมฝ่ายวิญญาณคือพระคัมภีร์ ถ้าบอกว่าบังเกิดใหม่แล้ว พระคัมภีร์ก็ไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่สนใจอันนี้ไม่ใช่ นะถ้าเป็นปกติของชีวิตของการบังเกิดใหม่จะต้องหิว หิวก็ต้องศึกษา และสิ่งสำคัญยิ่งก็คือการร่วมสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้อง ในการศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันนมัสการอธิษฐานร่วมกันและรับใช้พระเจ้าร่วมกันอันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราบังเกิดใหม่แล้ว ใน เทสโลนิกานะครับ1เทสโลนิกา ใน1เทสโลนิกา เราจะมาดูใน1เทสโลนิกา ใน1เทสะโลนิกา บทที่5นะครับบทที่5ในข้อที่11นะครับ1เทสะโลนิกา บทที่5ข้อที่11บอกว่า เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่าง ที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น เสริมสร้างกัน นี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่บังเกิดใหม่แล้วฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะไปไหนก็ได้ไม่ใช่ เมื่อบังเกิดใหม่แล้ว เราก็จะรวมกลุ่มกัน เพื่อจะสามัคคีธรรมร่วมกัน หนุนใจซึ่งกันและกันอ่านพระคำของพระเจ้าฟังคำของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ ในหนังสือฮิบรูนะครับบทที่3บทที่3ฮิบรูบทที่3ในฮิบรูบทที่3ข้อที่13นะครับ ฮิบรูบทที่3ข้อ13นะครับได้บอกไว้ว่า แต่จงหนุนใจกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาป ซาตานทำงาน ไม่มีวันหยุด ไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีวันหยุด มันทำงานตลอดเวลาเพื่อจะล่อลวงคนให้หลงไปจากทางของพระเจ้าทุกวันนี้ความชั่วทวีขึ้น ในเอเฟซัสก็บอกว่า จงใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เพราะทุกวันนี้เป็นการชั่ว นี่แหละคือความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง หนุนใจซึ่งกันและกัน ร่วมสามัคคีธรรมร่วมกันโดยไม่ขาดใช่ไหม ในฮิบรูบทที่10นะฮิบรูบทที่10เราจะดูบทที่10นะครับ ในบทที่10ข้อที่24 25นะครับบอกว่า และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรัก และมีความดี อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคน ทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจ กันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว วันนั้นคือวันพิพากษาใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งช่วงนี้เราเห็นภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมครับ ทางภาคเหนือ น้ำหลากลงมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่มาก นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างไร นั้นการสามัคคีธรรมการร่วมกัน ก็จะทำให้เรามีกำลังขึ้นที่จะต่อสู้กับมารได้ ดังนั้น ผู้บังเกิดใหม่แล้วเราบังเกิดใหม่แล้ว เราจะต้องใกล้ชิดพระเจ้าใกล้ชิดพระเจ้าหมายความว่าอ่านพระคำของพระเจ้าร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน อย่าขาดการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน เพราะไม่งั้นเราก็จะหลงไปจากทางของมารได้นะครับดังนั้นให้รักพระคำของพระเจ้า ให้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของท่าน และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ความรักต่อพระเจ้านั้นก็คือทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เห็นไหมใน1ยอห์นบทที่5ข้อ3ผู้ที่รักพระเจ้าก็ทำตามบัญญัติของพระเจ้า บัญญัติของพระเจ้าคือความรัก นะบัญญัติของพระเจ้าไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นภาระ แต่คนที่บังเกิดใหม่แล้วจะมีความชื่นชมยินดีที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าศึกษาพระคำของพระเจ้าและสามัคคีธรรมร่วมกัน เราจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ให้มั่นนะครับหนุนใจกัน หนุนใจกันและกันเสริมสร้างกันและกัน อันนี้คือพระประสงค์ของพระเจ้านี่คือชีวิตของผู้บังเกิดใหม่นะครับ เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วจะต้องมีอะไรที่แตกต่าง จะต้องแตกต่างจากคนอื่น เพื่อคนอื่นจะมองเห็นความแตกต่าง พระเจ้าบอกให้เราเป็นเกลือและแสงสว่าง นั่นหมายว่าเราจะมีความดี ส่องไปยังสังคม เราต้องดีให้เห็นความแตกต่างถ้าเหมือนกันเท่ากันมันก็ไม่มีอะไรแตกต่าง นะครับดังนั้นชีวิตผู้บังเกิดใหม่จะต้องแตกต่างจากคนอื่นอย่างชัดเจนนะครับเราจะยึดมั่นอยู่ในพระเจ้า เราจะยึดมั่น ในพระคำของพระเจ้าเราจะรักษาบัญญัติของพระเจ้าโดยที่เราสามัคคีธรรม ซึ่งกันและกันจะไม่ขาดการสามัคคีธรรมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้เรายึดมั่น หนุนใจกัน รักกันและกันให้มาก ขอพระเจ้า อวยพรนะครับ คลิปต่อไปเราจะมา ศึกษาพระคำของพระเจ้าให้มีความรู้ความเข้าใจในพระคำของพระเจ้ามากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
My soul praise him, for he is.